ครับ
ครับเวลาถือศีลอดสามารถดมยาดมหรือพิมเสนได้หรือไม่คะจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
เดี๋ยวคำถามว่าเดี๋ยวพอถึงเดือนรอมฎอนก็ถามอีก
ครับผม
ตอนนี้คงไม่มีคำถามอะไรนะ
ครับผม
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมศ็อลลิอะลานบีนะมุฮัมมัด
ครับ
การดมยาดม
อือฮึ
การ สูดกลิ่นหอมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคำตอบเดียวกับคำตอบของอะไร
ครับ แค่หู
ของเรื่องของการแคะหูนี่แหละ
เมื่อสักครู่เนี่ยครับ
นะครับเพราะว่า
อือฮึ
ถ้าเรารู้จักอดกั้น
อือฮึ
แล้วก็ไม่ทำอะไรตามอำเภอใจมากเนี่ยเราจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอิมซากจริงๆ
ครับ อือฮึ
จริงอยู่ศาสนาน่ะส่งเสริมให้เราดมของหอมอะไรก็แล้วแต่แต่ในบางครั้งเนี่ยไอ้ความฟุ้งเฟ้อหรือความไม่รู้จักกาลเทศะเนี่ยมันอาจจะช่วยมันอาจจะไม่ช่วยทำให้มันอาจจะทำให้เราเขาว่าทำในสิ่งที่มันอาจจะพัฒนาไปสู่สิ่งที่รุนแรงไปมากกว่านี้ก็ได้
ครับ อือฮึ อืมครับผม
นะครับก็เลยเขาเรียกว่าตะวัดรั่ว
อือฮึ
ก็คือเราต้องมีความวาระ
ครับ
รู้จักวางตัวให้มันรู้ว่าเนี่ยเรายังอยู่ในช่วงที่เรากำลังถือศีล
อือฮึ
ปฏิบัติสิ่งที่เป็นอามัลอิบาดะห์อยู่
ครับ
ก็สมควรจะละในสิ่งที่มันเรียกว่า มันชูรสมันเขาเรียกว่าอะไร มันเพิ่มชาวะของเราเพราะว่าน้ำหอมบางอย่างเนี่ยนะครับมัน
ครับผมอือฮึ
มีปฏิกิริยากับต่อมบางต่อมในร่างกายของเราทำให้เกิดความรู้สึกความต้องการทางเพศขึ้นมาได้
ครับผม อือฮึ
บางคนเนี่ยบางคนก็แพ้เลยบางคนก็
ครับ
เรียกว่าอะไรเกิดอารมณ์เกิดความรู้สึกความต้องการทางเพศขึ้นมาก็ได้จากการดมน้ำหอมอะไรก็แล้วแต่ฉะนั้นบางเรื่องบางอย่างเนี่ยเราก็สมควรที่จะละเอาไว้เพื่อให้รู้ว่าตอนเนี้ยเรากำลังละหลายๆอย่างแม้กระทั่งเรื่องที่ศาสนาบอกว่าฮาลาลเราก็ยอมละได้เพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยอะไรได้รับรู้ถึงความยากลำบากของคนที่เขาลำบากกัน
ครับผม ครับอือฮึ อือฮึ อือฮึ ครับ
ไม่ใช่เราอยู่อย่างสบายเลยนะครับมีคนนวดให้มีคนทำให้ทุกอย่างเลยเราแสดงว่าเราเนี่ยยังเข้าไม่ถึงจุดประสงค์ที่ศาสนาบัญญัติเรื่องการอดอาหาร
อือฮึ ครับ ครับผม อืมครับผม
นะครับเราก็สมควรที่จะละอันนี้เขาเรียกในด้านวิชาการว่าการตะวัดรั่ว
ให้เราอดทน อือฮึ
นะครับของที่ศาสนาอนุญาตให้ทำได้แต่บางครั้ง
ครับ ละบ้าง
ทำไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดความแตกต่างในเรื่องของชาติชั้นระหว่างคนจนกับคนรวยได้
อือฮึ ครับผม
คนจนเขาไม่มีอะไรกินเลยเขาอยู่กันลำบาก
อือฮึ ครับผม
นั่นก็บวชนี่ก็บวชแต่คนนี้บวชแบบอย่างสบาย
อือฮึ
มันก็ไม่ค่อยเหมาะแต่ถามว่าทำได้ไหมล่ะดมได้
ครับ อือฮึ ครับไม่เสียบวช
บางคนเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรดมยาดมทั้งวันเลยแย่คาจมูกเอาไว้เลย
ทั้งวันเลย ครับผม
อันนี้ก็เป็นการมักกะโรเพราะถือว่าเราทำในสิ่งที่เขาเรียกว่า
อือฮึ
มันไม่ใช่เป็นความจำเป็นแล้วก็เอาของที่พวกนี้ไปแย่เข้าไป
ครับ อือฮึ
นะครับมันก็ทำให้เขาเรียกว่าแทนที่เราจะรู้สึกว่าเนี่ยคนจนเวลาเขาอดอาหารเนี่ย
ครับ
เขา
ไม่มีอะไรเลย
ห่อเหี่ยวกันขนาดไหนเขาลำบากกันขนาดไหนเขาหิวกันขนาดไหน
ครับผม อือฮึ ครับ
เรามีเอนุนเอนี่บำรุงมีแอร์มีนู่นมีนี่
ครับ
ก็เท่ากับว่าเราไม่ได้สัมผัสรสชาติของความหิวความกระหายความลำบากของคนจนก็สมควรจะละเอาไว้แต่
ครับ อือฮึ
เราเป็นหวัดนะ
อือฮึ
แพ้ฝุ่นละอองหรือแพ้อะไรก็แล้วแต่ต้องดมมันนั่นมันเป็นน้ำมูกไหลหรือเป็นหวัดคัดจมูกหายใจไม่ได้ก็ต้องใช้พวกนี้ช่วย
ครับผม อือฮึ ครับ อือฮึ
อะไรแบบนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับอือฮึอันนี้
นะครับ อยู่ที่เหตุผลพี่น้องผมเชื่อว่าถ้าใช้วิจารณญาณก็จะรู้ว่าอะไรควรไม่ควรนะครับ
ครับผม ครับ นั่นก็เป็นเรื่องของการถือศีลอดนะครับ